สามารถเป็นลูกที่ อายุ ยี่สิบห้า ปี ใส่ดีให้พ่อให้แม่ อายุ ยี่สิบห้า ปีใช้หนี้ให้พ่อให้แม่ เลี้ยงพ่อแม่ได้ สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พ่อกับแม่สบายและมีความสุข ในบั้นปลายชีวิต อายุ ยี่สิบห้า ปีสามารถ ทำให้น้องชายได้มีเงินไปโรงเรียน ได้วางรากฐานให้น้องชาย วางกิจการให้พ่อให้แม่ ตอนนี้ลูกทำได้แล้วครับ ขอบคุณพ่อกับแม่ ที่เลี้ยงลูกชายคนนี้มา ที่ทำให้ลูกชายคนนี้เกิดมา แล้วเลี้ยงถนอมอย่างดีตั้งแต่เล็กจนโต ทำให้ลูกชายคนนี้ ได้เป็นคนดีของสังคม ได้เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ รักพ่อรักแม่นะครับ ผลงานเพลงนี้ครับ หยาดเหงื่อเพื่อแม่ผม